ปลามีแค่สามตัว อะไรเนี่ยแม่ แม่ทำไมแม่ให้ปลาแค่สามตัว
ลูกกระต่ายเนี่ย ท้องน่าจะใหญ่นะเนี่ย ลูกเยอะขนาดนี้
โอเคเท่านี้แหละ จากนั้นเราก็จะตักมันโปะลงไป ปกคลุมไปเลย
วันนี้ทำอะไรกินคะ
เป็น ผัดผัดปลากระป๋อง ผัดปลากระป๋องผักเคล
แล้วปลากระป๋องอะ
อ๋อโดนผักเคลปกคลุมไปแล้วค่ะ สงสัยผักเคลจะเยอะหน่อย เพราะว่าเราใช้ปลากระป๋องแค่กระป๋องเดียว แล้วกระป๋องเดียวมันมีเฉลี่ยอยู่ สองถึงสาม ตัว มันเลยโดนปกคลุมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะมิดเลย มิดทีเดียว
อันนี้เมนูเย็นนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยสิคะ
ถ้าไม่อร่อยล่ะ
ไม่รู้ รสดั้งเดิมหนูก็อย่างนี้แหละค่ะ ก็จะมีรสเค็มนิดนึง แน่นอนว่าดั้งเดิม